รุ่งอรุณทอฟ้าพังงางาม ทั่วเขตขามเป็นสีเชิดชู สัญลักษณ์ร้อยเรียงเคียงคู่ เรือขุดแร่เขาตากูเขาช้าง แร่หมื่นล้านเกลื่อนตามีคราครำบ้านกลางน้ำคลื่นไหลพรายพรางทำงานตา
ครับเรียนท่านคณะกรรมการครับ ผมประพันธ์วรรณบวรครับพัฒนาการจังหวัดพังงาครับ จังหวัดพังงานะครับ เรามี เค บี โอ ก็คือของข้าวไร่นะครับ เรามีข้าวไร่ดอกข่าซึ่งข้าวไร่ดอกข่าของเราเนี่ยเป็น จี ไอ นะครับ เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดพังงา แล้วก็มีจุดเด่นมากมายนะครับ แล้วเราก็สามารถต่อยอด ข้าวไร่ดอกข่าเนี่ยมาเป็นนวัตกรรมหลายอันนะครับ วันนี้ก็มาถึงที่ของข้าวไร่สามารถชงดื่มได้ แล้วก็ ทานง่ายนะครับ ดีต่อสุขภาพแล้วก็ สามารถแทนมื้ออาหารต่างๆได้นะครับ วันนี้ก็จะมีผู้แทนคณะกรรมการ เค บี โอ นะครับ ก็มีนอกจากผมแล้วมีผอ.วิทยาลัยการเกษตรนะครับ แล้วก็มีกลุ่มนะครับ ทายาทรุ่นใหม่มานำเสนอเองนะครับ ขอพบกับทายาททั้งสามท่านครับ เป็นผู้นำเสนอ ผลการทำงาน เค บี โอ ของพังงาครับ
ค่ะ แร่หมื่น แร่หมื่นล้าน บ้านกลางน้ำ ถ้ำงามตา ภูผาแปลก แมกไม้จำปูน บริบูรณ์ด้วยทรัพยากร กินข้าวให้เป็นยาดีกว่ากินยาแทนข้าวนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวทิวาสุขพัฒน์ค่ะ ในนามของตัวแทน เค บี โอ จังหวัดพังงานะคะ ขออนุญาตกล่าวรายงานผลการดำเนินงานแบบนี้นะคะสำหรับคำว่าไร่สุขพัฒน์ของเราอะค่ะ สามารถแปลความหมายได้ดังนี้ค่ะ คือตัว S คือ sustainable คือการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ โดยเราจะมุ่งเน้นการตอบสนองความต้องการของคนรุ่นใหม่ แต่จะไม่ไปริดรอนความสามารถของคนรุ่นเก่าค่ะ โดยที่ทางเราอะค่ะจะมุ่งเน้นการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีอย่างดั้งเดิมจากรุ่นสู่รุ่นจากรุ่นคุณปู่คุณย่าสู่รุ่นคุณพ่อคุณแม่และปัจจุบันมาสู่รุ่นของดิฉันที่เป็นหลานนะคะ ซึ่งกลุ่มของเราอะค่ะมีการรวบรวมคนในชุมชนค่ะ ที่มีอาชีพเสริมหรืออาชีพหลัก <laughs> ขอบคุณค่ะ ที่มีอาชีพเสริมและอาชีพหลักในการปลูกข้าวไร่ดอกข่าอยู่แล้วค่ะ มารวมตัวกันจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านไร่ชายทุ่งขึ้นมาค่ะ โดยมีนายสมโภชสุขพัฒน์นะคะ เป็นประธานกลุ่มค่ะ ซึ่งตัวข้าวไร่ดอกข่าตัวนี้นะคะ เป็นข้าวพันธุ์พื้นเมืองของจังหวัดพังงาค่ะ ได้รับสิ่ง บ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า จี ไอ นะคะ ซึ่งคุณสมบัติของข้าวไร่ดอกข่าตัวนี้นะคะ จะมีเป็นตัวกรดโอเมก้าค่ะ มีสารกาบา วิตามิน อี วิตามิน บี หนึ่ง และวิตามิน ซี ค่ะ ซึ่งเมล็ดของเขานะคะ ก็จะมีเมล็ดเล็กเรียวสีแดงอมม่วงค่ะ เมื่อหุงสุกแล้วนะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมคล้ายๆกับใบเตยค่ะ ซึ่งเป็นข้าวที่ปลูกได้เฉพาะที่พังงาเท่านั้นนะคะ ถ้าไปปลูกในจังหวัดอื่นก็อาจจะไม่ได้รับคุณประโยชน์หรือว่ากลิ่นที่เหมือนจากที่พังงาค่ะ ค่ะ ตัวต่อไปตัว U นะคะ คือ Unity ค่ะ คือความสามัคคี ความสามัคคีคือเราทางกลุ่มอะค่ะ แล้วก็ชุมชนมีการช่วยเหลือกันในระยะเวลาที่เกี่ยวกับการปลูกข้าวหรือการเก็บเกี่ยวค่ะ เราก็จะมีการรวมกลุ่มของคนในกลุ่มและคนในชุมชนมาช่วยกันค่ะ เป็นการสร้างรายได้เสริมให้กับคนในชุมชนค่ะ ตัวต่อไปค่ะเป็นตัว K คือ knowledge หรือองค์ความรู้ค่ะ ทางกลุ่มของเราอะค่ะได้รับองค์ความรู้จากหน่วยงานภาครัฐต่างๆค่ะ อาทิเช่น สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพังงานะคะ ที่มีส่วนร่วมในการช่วยแปรรูป แล้วก็ขึ้นทะเบียนสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปค่ะ แล้วก็สำนักงานพาณิชย์จังหวัดพังงาค่ะ ที่ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับข้อมูลของ จี ไอ สินค้าพังงาที่เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ของกลุ่มค่ะ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพังงาค่ะ ที่มีการให้ความรู้เรื่องการ ขออย.ตอนนี้นะคะทางกลุ่มของเราอะค่ะก็มีการดำเนินการในเรื่องของการขออย.อยู่ค่ะ แล้วก็สสวค่ะ ที่เข้ามาดูแลในเรื่องของโภชนาการทางด้านอาหารค่ะ ของผลิตภัณฑ์ตัวของข้าวไร่ดอกข่าชมดื่มตัวนี้ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการการส่งตรวจวิเคราะห์เช่นกันค่ะ ค่ะ ทางกลุ่มของเราอะค่ะ ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีเป็นปราชญ์ ปราชญ์แหล่งเรียนรู้ที่มีวิทยากรคอยให้คำแนะนำแล้วก็คอยสอนผู้ที่สนใจที่จะเข้ามาเรียนรู้การปลูกข้าวไร่ดอกข่าแบบโบราณค่ะ โดยทางภาคใต้ค่ะเขาจะมีการปลูกข้าวแบบการแทงสักก็คือการใช้ไม้สอง สองชิ้นตัวนี้ค่ะ แทงให้เป็นรูในดินค่ะ แล้วก็ใช้เมล็ดข้าวค่ะ หยอดลงไป แล้วก็ใช้ตัวกระบอกไม้ไผ่ตัวนี้ค่ะ กลบดินค่ะ วิธีนี้ก็จะเป็นวิธีแบบโบราณดั้งเดิมที่ถ่ายทอดกันมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าเลยค่ะ แล้วก็ตัวต่อไปก็คือตัว H นะคะ คือ healthy อย่างที่เรากล่าวไปข้างต้นนะคะคำว่ากินยาแทนข้าว กินข้าวแทนยาดีกว่ากินยาแทนข้าวค่ะ เรามีการถึง การที่จะให้คนรุ่นใหม่อะค่ะใส่ใจสุขภาพมากขึ้นที่เรา ทุกวัยดื่มง่ายค่ะ โดยเราจะใช้วิธีการดั้งเดิมก็คือการนำข้าวกล้องค่ะ แล้วก็นำมาคั่วกับรำข้าวค่ะ เพื่อให้ความหอมเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็นำไปปั่นละเอียดค่ะ แล้วก็สามารถที่จะผสมน้ำร้อนแล้วก็ดื่มได้เลยค่ะ ตัวนี้เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ หรือว่าผู้ที่มีปัญหาเรื่องการขบเคี้ยวก็สามารถดื่มได้ค่ะ ผู้สูงวัยก็สามารถดื่มได้เช่นกันค่ะ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะก็คือตัว A ค่ะ Artisan and Aromatic ค่ะ ตัวของข้าวตัวนี้ค่ะ มันจะมีความหอมของข้าวดอกข่าที่เด่นมาค่ะ แล้วเราก็ใช้ภูมิปัญญาแบบพื้นบ้านที่ถ่ายทอดกันมา ในการพัฒนาค่ะ ตัวต่อไปก็คือตัว P ค่ะ Power of Community ค่ะ เป็นพลังของชุมชนค่ะ เนื่องจากมีการรวมกลุ่มกันของคนในชุมชนนะคะทำให้คนในชุมชนมีอาชีพมีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ และตัวสุดท้ายก็คือตัว T Teamwork นะคะ คือ จากที่กล่าวไปข้างต้นนะคะคนคนในชุมชนและหน่วยงานภาครัฐที่เข้ามาช่วยส่งเสริมในส่วนนี้ค่ะทำให้กลุ่มของเราชุมชนของเรามีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็สำหรับช่องทางการจำหน่ายของเรานะคะ ก็จะมีสองช่องทางด้วยกันค่ะก็คือเป็นออนไลน์ผ่านทางเพจ Facebook แล้วก็ TikTok Shop ค่ะ แล้วก็สามเอ่อออฟไลน์เราก็จะมีเป็นตัวหน้าร้านค่ะ ร้านค้าชุมชน แล้วก็การออกบูธแสดงสินค้าทั้งในจังหวัด แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงค่ะ ค่ะ ซึ่งในอนาคตนะคะสำหรับตัวผงข้าวชงดื่มตัวนี้ค่ะ เราจะมีการพัฒนาเป็นการอาจจะเพิ่มเป็นธัญพืชเพื่อเพิ่มสารอาหารมากขึ้นค่ะ หรือว่าพัฒนาเป็นรสชาติอื่นอย่างผสมโกโก้หรือว่าเป็นผงมัทฉะที่แบบว่า กลุ่มคนวัยรุ่นหรือกลุ่มคน Gen Z อะค่ะ เข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นค่ะ ค่ะแล้วก็ตัวในอนาคตตัวผงข้าวตัวนี้ตัวข้าวเป็นที่เป็นข้าวสารตัวนี้ค่ะ เราอาจจะพัฒนาเป็นตัวสครับที่ทำมาจากข้าวไร่ดอกข่าค่ะ หรือว่าจะเป็น snack bar ก็ได้ค่ะ
ขออนุญาตประชาสัมพั นธ์ค่ะ
หรือว่า
ผู้ส่งฝากรบกวน
อีกตัวหนึ่งที่ทางกลุ่มเรากำลังคิดกันอยู่นะคะก็
ศิลปาชีพตอนนี้ด้วยนะคะ
อันนี้เนื่องจากเป็นผงข้าวเนาะทีเนี้ย พี่กำลังนึกถึงว่าถ้าพี่ต้องซื้อไปทานอะหมายถึงว่าเราต้องทานตอนไหนหรือว่ากลุ่มลูกค้าที่ต้องไปซื้อเวลาหนูจะขายเนี่ยหนูแนะนำลูกค้าแบบไหนหรือว่าสำหรับคนนอนติดเตียงไม่รู้ว่าพี่นึกถึงหยอดน้ำข้าวหรือว่าควรจะเป็นกลุ่มไหนยังไงอันนี้นึกไม่ออกเพราะว่าตัวพี่เองน่ะถ้าให้ซื้อเนี่ยพี่ยังคิดอยู่ว่า
อืม ค่ะ
พี่จะต้องซื้อไปกินเพื่ออะไรหรือยังไงอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะสำหรับผงข้าวไร่ดอกข่าดื่มตัวนี้ค่ะ สามารถที่จะดื่มตอนเช้าก็ได้ค่ะ จะช่วยให้อยู่ท้องอิ่มนานค่ะ หรือว่ากินแทนมื้ออาหารก็ได้เลยค่ะ เพราะว่าเราจะใช้ข้าวกล้องเต็มเมล็ดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ที่ซื้อไปอะค่ะสามารถที่จะได้รับสารอาหารจากข้าวกล้องเต็มเมล็ดเลยค่ะแล้วก็ตัวข้าวกล้องอะค่ะสำหรับบางท่านที่แบบว่าอาจจะทานข้าวกล้องยากอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีการพัฒนาเป็นตัวนี้ขึ้นมาค่ะสามารถชงน้ำร้อนใส่น้ำร้อนคนให้เข้ากันแล้วก็ดื่มได้เลยค่ะเหมาะสำหรับผู้สูงอายุก็ได้ค่ะหรือผู้ที่มีปัญหาด้านการขบเคี้ยวก็สามารถดื่มได้เช่นกันค่ะ
ปริมาตรอ่ะหมายถึงว่า ควรกินประมาณเท่าไหร่หรือว่ายังไงประมาณนี้ค่ะที่ที่
ค่ะสำหรับตัวผงข้าวค่ะเรามีการบรรจุในปริมาณที่พอพอเหมาะก็คือหนึ่งซองก็คือสิบกรัมค่ะ
เหมือนไฟมันไม่หมด
สุดสะอานหมู่แม่ไม้จำปูน ล้วนบริบูรณ์ด้วยทรัพยากรใน
หาร้านเลย เราแจกไอติมเราไม่เรากินเราแจกความไม่เออ
ลุ่มในดอนจำรู น ชาวพังงา มีเมตตาเกื้อกูล
แล้วจะตาม
น้อมเทิดทูนชาติศาสนาราชัน
ค่ะ